ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับ มาชมเฮลิคอปเตอร์ของทหารบกนะครับ Bell 212นะครับ กำลังจะยกตัวนะครับพิกัดตรงนี้อยู่ที่ ฐานปฏิบัติการโนนโพนะครับพื้นที่ปฏิบัติการของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่224ครับ นี่เป็น Bell 212ของ ทหารบกนะครับ สีจะออกเขียวๆเข้มๆนะครับเขียวดำออกดำครับ กำลังจะยกตัวแล้วครับ ยกตัวแล้วครับฝุ่นค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนลงนี่ฝุ่นกระจายเลยครับ ยกตัวแล้วครับนิ่มมากเลยครับ กระจายแล้วครับตั้งลำได้แล้วครับ
เต็มหัวอันเนี้ย เต็มหัวอันเนี้ยเลย
บินต่ำเนาะ
ขนาดโทรศัพท์ยังมีแต่ฝุ่น มันมาหมุนอยู่
ครับขอบคุณทุกการติดตามที่การ รับชมครับ คลิปนี้ขอขอบคุณครับ